สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินติดถนนลาดยาง ใกล้ชุมชน เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวน ทำโคกหนองนา บนเนื้อที่โฉนดหกไร่สามงาน ในพื้นที่ตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่หกไร่สามงาน ด้านหน้าอยู่ติดถนนลาดยางทางหลวงชนบทหมายเลขหนึ่งศูนย์หกสามเส้นบ้านงิ้วบุย่าคา หน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบเมตร ยาวลึกลงไปทางด้านท้ายแปลงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมตร ที่ดินจะเป็นที่นาอยู่ต่ำกว่าถนนลาดยางประมาณหนึ่งเมตร แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตก พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูงน้ำไม่เคยท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยหกสิบแปดเมตร ในส่วนของดิน ดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วนเหมาะสำหรับทำการเกษตรดินดีมีความอุดมสมบูรณ์ครับ พื้นที่บริเวณนี้สามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้นะครับน้ำจะเป็นน้ำจืด ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านหนองปรือมาประมาณห้าร้อยเมตร ถัดจากที่ดินแปลงนี้ไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร จะมีเพื่อนบ้านกำลังมาสร้างบ้านสวนอยู่ใกล้ๆและจะมีการขยายเขตไฟฟ้าผ่านมายังบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินแปลงนี้ด้วยครับ ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากอบต.มะค่ามาประมาณเก้ากิโลเมตร อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตร จากตัวเมืองโคราชมายังแปลงที่ดินประมาณห้าสิบห้ากิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณสามร้อยกิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับมาสร้างบ้านสวน ทำไร่นาสวนผสม ทำเป็นโคกหนองนาได้นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาแปลงที่ดินมาต่อยอดความฝันมาต่อยอดธุรกิจต่างๆแปลงที่ดินแปลงนี้อยู่ติดถนนลาดยาง ยังไงก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับ มีโอกาสมีเวลา ติดต่อสอบถามขอรายละเอียดขอพิกัดมาดูแปลงที่ดินได้นะครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้ครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันที่โอนคนละครึ่งนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ เพื่อเกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้นคุณภาคินพร้อมแล้วจะพาไปชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับ แปลงที่ ชาวบ้าน เลี้ยงวัวอยู่บริเวณนี้นะครับ ของเราจะอยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับบริเวณตรงทางโค้งนะครับหน้ากว้างติดถนนอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเมตร ยาวไปจนถึงคันนาด้านหน้าที่เรามองเห็นนะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่หกไร่สามงานนะครับที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ถัดจากแปลงของเราไปจะเป็น บ้านนะครับที่กำลังมีการก่อสร้างนะครับจะทำเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านสวน เสาไฟฟ้าก็จะถูกขยายเขตจากผ่านหน้าแปลงที่ดินของเราไปนะครับ แปลงของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองปลือนะครับ นี่นะครับจะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับบ้านหนองปลือ ห่างจากนี้ไปประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ มีแทงน้ำประปานะครับ ประปาไฟฟ้านะครับจะขยายเขตเข้ามานะครับผ่านหน้าแปลงที่ดินของเราด้วยนะครับเนื่องจาก ตอนนี้นะครับเพื่อนบ้านกำลัง ก่อสร้างบ้านนะครับถัดจากแปลงที่ดินของเราไปนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ จะมีการขยายเขตไฟฟ้าประปานะครับเข้ามานะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับ จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยหกสิบแปดเมตรนะครับเป็นที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ สามารถเจาะบาดาลขึ้นมาใช้ได้นะครับเป็นน้ำจืดนะครับบริเวณนี้ดินดีนะครับดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วน แปลงที่ดินจะอยู่ต่ำกว่าถนนลาดยางประมาณ หนึ่งเมตรนะครับประมาณหนึ่งเมตรถึง หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ รูปแปลงที่ดินตามภาพถ่ายมุมสูงเลยนะครับ ไปจนถึงแนวคันนาบริเวณด้านหน้าเรานี่ครับ หน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับ ยาวลึกลงไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมตรนะครับท้ายแปลงก็จะมีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเมตรเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ห่างจาก ถนนมิตรภาพนะครับ บริเวณบ้านบุยคานะครับมาประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับห่างจากอบต.มะค่านะครับ มาประมาณ เก้ากิโลเมตรนะครับ นี่นะครับแปลงที่ดินของเรานะครับ จะไปสิ้นสุดบริเวณต้นตาลนะครับ ยาวตามแนวคันนานะครับ ลงมาเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นแนวคันนานะครับ ด้านหน้าเรานะครับ ตรงต้นไม้นะครับ มาจนถึงแนวต้นตาลบริเวณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับ เดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ แปลงนี้ อยู่ติดถนนลาดยางนะครับ บริเวณทางโค้งนะครับ ยาวหนึ่งร้อยสิบเมตรเลยนะครับ ห่างจากหมู่บ้านมาเพียงห้าร้อยเมตรแค่นั้นเอง คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ